มาแล้วนะครับขบวนเก้าศูนย์เก้า ต้นทางจาก กรุงเทพหัวลำโพงปลายทาง น้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ กำลังมาแล้วนะครับ วันเก้าศูนย์เก้า กำลังมาแล้วครับ แล้วก็สภาพเป็นตอนที่รถมาเลยครับ รถก็โผล่มาแล้วนะครับ ครับ ที เอช เอ็น นะครับคันนำ หนึ่งหนึ่งสองสองศูนย์สองสี่ครับ คันนำหนึ่งสองสี่ คันท้ายหนึ่ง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 สามครับ โอ้โห ขึ้นแล้วครับ วันเก้าศูนย์เก้า กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางน้ำตกไทรโยคน้อยครับ ตอนขบวนสองห้าเจ็ดนะครับ มารับวันเก้าศูนย์เก้า